คืออันนี้เขียนไว้ในจดหมายแสดงเจตจำนงในข้อ ยี่สิบหก ด้านการขนส่งทางการตั้งใจจะปฏิรูปบริษัทการบินไทยจำกัดในปี สี่สิบเอ็ด โดยเริ่มจากการหาผู้ร่วมทุนโดยตรงจากต่างประเทศ ส่วนหุ้นที่เหลือจึงจะขายในตลาดไทยและพนักงาน
ครับ
เอกชนไปสร้างปัญหารัฐเอาเงินประชาชนไปอุ้มไปช่วย
อืม
พาให้เจ๊งไปด้วยทั้งประเทศ
ครับ
เพราะนั้นถ้าการค้าเสรีนะครับถ้าทฤษฎีการค้าเสรีนี่ใครเจ๊งคนนั้นก็ต้องเจ๊งไปอย่าเอาความเจ๊งของบุคคลมาละเลงให้คนทั้งหกสิบล้านเนี่ยต้องเดือดร้อนนี่ใช่ไหมคือปัญหา
ครับ
แล้วจึงมาเกิดการไปผูกพันไว้กับ IMF แบบนี้
ผมเองก็เป็นคนที่อ่านหนังสือเจ็ดฉบับนี้เหมือนกันนะครับไม่ได้เป็นคนเขียนท่านตรีเป็นคนเขียน
ภาษาไทยภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษและภาษาไทยท่านตรีเป็นคนเขียนแต่ผมเป็นคนอ่าน อ่านแล้วเนี่ยผมกลับตีความไม่เหมือนคุณคุณสมศักดิ์ผมตีความว่ามันไม่ได้หมายความว่าแปรรูปรัฐวิสาหกิจแล้วเนี่ยเงินจะถูกนำไปใช้หนี้กองทุนฟื้นฟูหรือว่าหนี้ IMF โดยอัตโนมัติผมกลับตีความว่า มันเป็นหลักการกว้างๆเฉยๆซึ่งในทางปฏิบัตินั้นก็คงต้องมาดูว่าการแปรรูปนั้นเป็นการแปรรูปอะไร ถ้าหากว่าเป็นการขายหุ้นของบริษัทลูกของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย การตีความของผมก็คือว่าเงินก็ต้องไปที่เจ้าของก็คือกฟผ.แล้วถ้ากระทรวงการคลังจะเอาเงินนั้นเนี่ยก็มาขอกฟผ.อีกทีหนึ่งเพื่อเอาเงินนำส่งคลังเพื่อไปสมทบรายได้ของคลังที่อาจจะขาด
ใช่
ไม่ได้หมายความว่าอยู่ดีๆก็จะดึงไปเข้ากองทุนฟื้นฟูไปชำระหนี้กองทุนฟื้นฟูเป็นหนี้ซึ่งก่อโดยผู้บริหารสถาบันการเงินที่ทุจริต แต่ถ้าหากว่าเป็นหุ้นของกระทรวงการคลังก็แน่นอนไอ้เงินนี้มันก็ต้องเข้าไปที่ กระทรวงการคลังซึ่งท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังก็ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะไปจัดสรรแล้วแล้วแต่ว่าเห็นสมควรอย่างไรแต่การแปรรูปส่วนใหญ่ที่เราพูดกันเนี่ยมันเป็นการให้เอกชนเข้ามาร่วมทุนในกิจการของรัฐวิสาหกิจหรืออาจจะเป็นการขายหุ้นในบริษัทลูกนะครับซึ่งเงินเนี่ยจะต้องไปที่ที่รัฐวิสาหกิจและไอ้สิ่งที่ที่ผมทำอยู่ในขณะนี้เนี่ยที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็คือการขายหุ้นของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตในบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัด แล้วก็การที่ปตทสผปตทกำลังขายหุ้นปตทสผนะครับ ทั้งสองกรณีเนี่ยมันมีมติคณะรัฐมนตรีรองรับที่ชัดเจนไม่ได้บอกตรงไหนเลยว่าจะต้องเอาเงินเนี่ยนำส่ง กระทรวงการคลังเพื่อไปใช้ที่กองทุนฟื้นฟูในกรณีของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่กำลังอยู่ระหว่างการขายหุ้นของที่อยู่ในบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดนั้นเนี่ยมติครม.บอกชัดเจนนะครับว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปใช้ในกิจการของกฟผ.อย่างเช่นในการ ลงทุนในโครงการใหม่หรือการลดภาระการกู้ยืมในอนาคตและอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปตั้งเป็นกองทุนสำหรับพนักงานที่ต้องการที่จะเกษียณก่อนอายุ
ทั้งคุณสมศักดิ์และก็คุณปิยสวัสดิ์นะครับถูกทั้งคู่
อืม
นะครับ ในทางกฎหมายในทางปฏิบัติเนี่ยเราจะทำอย่างอื่นไม่ได้ นอกผิดไปจากที่คุณปิยสวัสดิ์พูดคือเงินที่กฟผ.ขายได้หรือปตท.ขายได้ต้องเข้าตัวเขาเองเท่านั้นเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของแต่ว่าในหนังสือเนี่ยผมยอมรับว่าเรามีการเขียนเอาไว้นะครับก็คือเป็นหลักกว้างๆว่า
คือ
ประเทศไทยทั้งประเทศเนี่ยใช่ว่าเราจะสิ้นไร้ไม้ตอก นะครับเราก็ยังมีสมบัติอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการลงทุนเกิดขึ้นนะฮะเอกชนเขามีการเอาต่างชาติมาถือหุ้นเขาอย่างเช่นแบงก์กสิกรไทยแบงก์กรุงเทพเงินนั้นก็เข้าตัวเขานะครับ
ครับ
ในกรณีของประเทศไทยเนี่ย
คือ
เกิดเราขายอะไรบางส่วนนะครับแล้วก็แน่นอนเงินก็ต้องเข้า ภาครัฐภาครัฐนี่ก็คือหมายถึงกระทรวงการคลังก็ได้หรือกฟผ.ก็ได้นะครับหรือปตท.ก็ได้
หมายถึงหุ้นหุ้น
เราเราเราถึงตัวรวม
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ว่าเงินจากกองทุนฟื้นฟูเงินของตัวเขาเนี่ยจะมาสู่กองทุนฟื้นฟูหรือไม่เนี่ยอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับระเบียบกฎหมาย
คือจะอาจารย์ครับผมขออนุญาตนะครับผมว่าถ้าแปลผิดอย่างนี้เนี่ยคนแปลก็ใช้ไม่ได้เลย
ครับ อืม
งานระดับโลกระดับชาติมาแปลผิดกันอย่างฟ้ากับดินเนี่ยผมว่าไปเรียนภาษาอังกฤษกันมาหรือภาษาไทยเนี่ยใช้ไม่ได้เพราะในนี้เขียนชัดว่าสำหรับการใช้คืนภาระหนี้ เงินต้นนั้นส่วนหนึ่งจะนำรายได้จากการแปรรูปรัฐกิจมาใช้ชำระหนี้กองทุนฟื้นฟูผมถามว่ากองทุนฟื้นฟูนี่ตั้งขึ้นมาได้อย่างไร คือแล้วเรามาดูระบบปัญหาของเศรษฐกิจของประเทศปัจจุบันมาอย่างไรเราไปกู้เงินเขาเขาก็สร้างเงื่อนไขเขาผมว่าชาวบ้านเขารู้กันหมดแล้วว่าเขาก็ต้องการให้เราเนี่ยชำระหนี้คืนเขาตามกำหนดที่เขาต้องการไม่นั้นฉันจะไม่คนกู้เงินผมว่าต้องพูด
ครับ ครับ
ไม่ไม่เกี่ยวกันฮะคุณสมศักดิ์ฮะผมผมเรียนให้ทราบแล้วกัน
พูดกันอย่างเปิดเปิดอกกันนะ มันมัน มันชัดอยู่แล้วอ่ะ
นี่นี่กองทุนฟื้นฟูเนี่ยเป็นหนี้ในประเทศไม่ได้เกี่ยวกับหนี้ของเราที่กู้จาก IMF ที่เรากู้จาก IMF เนี่ยเป็นการกู้โดยแบงก์ชาติ กู้จาก IMF แล้วก็มาเข้าที่ทุนสำรองระหว่างประเทศแล้วจบอยู่แค่นั้นแต่ที่กองทุนฟื้นฟูมีหนี้อยู่เนี่ยเป็นเรื่องภายในของประเทศไทยกันเอง นะครับที่หน่วยงานคือกองทุนฟื้นฟูเนี่ยไปช่วยไฟแนนซ์หรือแบงก์ที่มีปัญหาโดยการกู้เงินจากตลาดการเงินภายในประเทศแล้วเรารัฐบาลเนี่ยก็มีสัญญาว่าเราจะต้องหาเงินจากที่ใดที่หนึ่งหรือมากมายเนี่ยมาใช้คืนหนี้เหล่านี้ซึ่งหนี้เหล่านี้เป็นเรื่องภายในของเราเอง
รัฐมนตรีหมายความว่ากองทุนฟื้นฟูไม่ได้เป็นหนี้ไม่ไม่ได้เป็นกองทุนที่จะใช้หนี้
ไม่ได้เกี่ยวกับ IMF เลย
IMF
ไม่ใช่ครับ
อันนั้นผมไม่เคลียร์นี่ผมกำลังจะเสนออยู่ว่าที่จริงมันเกี่ยวข้องกัน นะครับก็คือกองทุนฟื้นฟูนี่เป็นนกลไกหนึ่งที่จะแปลงหนี้ภาค ของเอกชนมาเป็นหนี้ของรัฐให้เป็นหนี้ของประชาชนแต่มันก็ไปเชื่อมโยงกับที่รัฐบาลไปกู้เงิน IMF
อืม
นะครับเอกชนเนี่ยเป็นผู้สร้างปัญหาหนี้สินนะครับคือนายทุนเอกชนเนี่ยเป็นผู้สร้างหนี้สิน แล้วรัฐก็เอาเงินภาษีประชาชนนี่ไปช่วย
อืม
นะแล้วก็ IMF ถึงให้กู้เงินต้องกู้ในนามรัฐแล้วกองทุนฟื้นฟูก็เป็นนกลไกตัวหนึ่งที่จะผ่องถ่ายตัวนี้ลงไป
ครับ ดีแล้วฮะที่ที่อาจารย์สมศักดิ์ที่
เพราะนั้นมันจะเชื่อมโยงกันเหมือนกันถ้าหากว่าตัวนี้ไม่ทำ IMF ก็ไม่ให้กู้
ครับ
อืม
ปัญหาของเรากับ IMF เนี่ยนะฮะ ในแง่สำคัญที่สุดเลยก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของเงินตราต่างประเทศที่เราขาดแคลน นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เอาเงินมาให้เรา กู้โดยที่ไปให้ที่แบงก์ชาติกู้แล้วก็จบอยู่แค่นั้น แล้วเราก็มีเงื่อนไขว่าเราต้องทำนโยบายต่างๆให้ถูกต้องเหมาะสมสอดคล้องกันนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นประเด็นเรื่องนโยบายการคลังหรือเรื่องของการเงินหรือเรื่องของกองทุนฟื้นฟูแล้วก็แปรรูปหรืออะไรจากจุปจิปาถะอื่นใดเนี่ยนะฮะเป็นรายการบัญชีหางว่าวที่เราในฐานะที่เรารับเงินกู้เขามาเนี่ยเราต้องดูแลตัวเราเองเหมือนกับหมอที่เขามารักษาเราเนี่ยเขาก็บอกให้เรากินยาเราก็กินยาชุดเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเงินที่เราเอาจาก IMF มาเนี่ย เป็นเงินจำนวนหนึ่งที่จะมาช่วยทำให้เราเนี่ยมีการ ชำระเงินกับต่างประเทศเนี่ยอยู่ในภาวะที่ ดูแลกันได้นะครับคือคือไม่ไม่ต้องขาดดุลแล้วก็ไม่มีปัญหาในการชำระหนี้กับต่างประเทศในส่วนนั้น ส่วนเรื่องภายในของเราเองนะครับเรื่องการปรับโครงสร้างระบบสถาบันการเงินเรื่องกองทุนฟื้นฟูเรื่องแปรรูปเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องคิดของเราว่าเราจะแก้ไขสิ่งเหล่านี้อย่างไรเพราะทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดปัญหา กับตัวเราเอง นะครับแล้วก็ส่งผ่านไปถึงต่างประเทศในที่สุดนะครับส่วนในเรื่องของกองทุนฟื้นฟูเนี่ย ขอเรียนว่าอย่างนี้นะครับว่า เงินที่แบงก์ชาติได้ไป รับประกันไว้เนี่ยแล้วก็จ่ายออกไปเนี่ย นะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินที่จ่ายคืนให้ประชาชน ผู้เอาเงินมาฝากกับสถาบันการเงินเหล่านี้ นะครับกับเจ้าหนี้ ซึ่งถ้าเป็นเจ้าหนี้เนี่ยเราเป็นเรายังเป็นการจ่ายเพียงแค่ตั๋วยังไม่ได้จ่ายเงินสด นะครับยังเป็นการจ่ายตั๋วหรือประชาชนก็ตามเนี่ยเราเราก็ยังจ่ายตั๋ว
หมายถึงเจ้าหนี้ของบริษัท Finance ห้าสิบหก Finance
ครับ
ครับ
ครับแล้วก็ ขาดผลขาดทุนที่เกิดขึ้นเนี่ย เราก็มาล้าง ส่วนของทุนของผู้เจ้าของบริษัทไปเกือบทั้งหมด
อืม
ก็เรียนได้เลยว่าทั้งห้าสิบหกบริษัทเลยเนี่ยนะฮะไม่มีผู้เป็นเจ้าของใดๆที่จะได้เงินคืน ในฐานะเจ้าของ นะครับเพราะจะต้องเอาทุนของเขาเนี่ยมาล้างผลขาดทุนที่มีอยู่ นะครับ และขาดเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ก็เป็นภาระของกองทุนฟื้นฟูที่ต้องมาชดเชยให้
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นประเด็นปัญหาซึ่งผมยอมรับนะครับว่าส่วนนี้ก็คือความผิดพลาดในระบบที่เกิดขึ้นที่ทำให้เราต้องไปแอสซูมหนี้เอกชน ที่ต้องไปรับหนี้เอกชนมาเป็นหนี้ภาครัฐแต่มันเป็นการตัดสินใจที่ได้เกิดขึ้นแล้วแล้วเราจำเป็นต้องมาดูแลด้วยความเจ็บปวด